นิยายรัก ซีรี่ย์รัก ชื่อเรื่อง ประธานสุดฮอต กับยัยหมวยฟรีแลนซ์ อี พี สาม ตอนจบบทที่สิบ ภารกิจ กันท่า ในใจมันไม่ใช่แค่หน้าที่แล้วไหม หลังหลบอยู่ในครัวตั้งหลักอยู่พักใหญ่ การก็เดินกลับมานั่งที่เดิมพร้อมน้ำเย็นในมือ แต่คนที่หน้าแดงจนเหมือนเพิ่งไปวิ่งรอบสนามมาไม่ใช่พีท แต่เป็นยายหมวยที่กำลังทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะตั้งแต่พีทพูดว่า ฉันจะกันเธอไว้กับฉันคนเดียว ใครจะไปนั่งเฉยๆได้ล่ะ แต่ก่อนที่เธอจะได้ตั้งสติเต็มที่ มือถือพีทก็ดังขึ้น เป็นแจ้งเตือนข้อความไลน์จะแวบเดียว ก็หางตากระตุกทันที พีทเหลือบมองเธอแล้วยิ้มบางๆ ยังไงดีหมวย พรุ่งนี้ฟิตเนสงานเข้าแล้วนะ การหรี่ตาก่อนนพยักหน้า หมวยไปด้วยสิคะ หมวยต้องกันท่า เอ้ยดูแลคุณพีท และแล้วภารกิจกันท่าเวอร์ ฟิตเนสก็เริ่มต้นอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น ยิมสุดหรูใจกลางเมือง พีทกับการเดินเข้ามาด้วยกัน แต่วันนี้การแอบแต่งตัวทะมัดทะแมง ใส่เสื้อครอปกับกางเกงวอร์มพอดีตัว ผมรวบขึ้นหลวมๆเผยต้นคอขาวๆ เรียกได้ว่าไม่ยอมแพ้ใครแม้แต่ในสนามรบ ขณะพีทกำลังวอร์มอยู่ไม้นางแบบสุดฮอตก็เดินเข้ามาทันที พร้อมรอยยิ้มหวานเฉียบ พีทมาแล้วเหรอ วันนี้เรา squat ด้วยกันไหม การที่ยืนข้างๆรีบยื่นขวดน้ำให้พีททันที คุณพีทคะ น้ำค่ะ หมวยเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ เสียงหวานมาก จนพีทแปลกใจหันมามอง ไมค์เลิกคิ้วมองการ เอ๊ะ นี่เลขาส่วนตัวเหรอคะ ค่ะ หมวยเป็นเลขาและบอดี้การ์ดด้วย การตอบพลางยิ้มกว้าง แล้วเดินมาหยิบดัมเบลข้างๆ วันนี้หมวยจะ train ให้คุณพีทเองค่ะ หมวยเรียนมาบ้างนะคะ เรื่อง weight training การพูดพร้อมยกดัมเบลโชว์อย่างมั่นใจ แม้จะหนักจนหน้าเกร็งก็เถอะ พีทหลุดหัวเราะเบาๆ แล้วรับดัมเบลจากมือเธอ งั้น หมวย train เลยสิฉันรอดูอยู่ว่า หมวยจะ train ยังไง การกัดฟันยิ้ม ได้ค่ะ หมวยจะกันท่า เอ้ยเทรนให้สุดฝีมือเลย เวลาผ่านไปไมค์พยายามจะเข้าใกล้พีทระหว่างเล่นเครื่องออกกำลังกาย แต่การก็โผล่มาขวางแบบพอดิบพอดีทุกครั้ง เช่น ไมค์ พีทต้องระวังกล้ามเนื้อนะ เดี๋ยวไมค์นวดให้ การโผล่พรวด คุณพีทหมวยเอาแผ่นยาง รองมานั่งเล่นโยคะด้วยกันนะคะ ยืดกล้ามเนื้อดีกว่านวดค่ะ หมวยดูแลเอง ไมค์เออ พีชอมยิ้มตลอดเวลาที่ดูยายหมวยตัวเล็กๆคอยกันท่าด้วยใบหน้าตั้งใจเหมือนทำภารกิจลับระดับชาติ แต่ที่พีทไม่รู้คือ การแอบเผลอมองเขาเล่นเวท แล้วหน้าแดงไปหลายที และก็เริ่มรู้สึกว่า นี่มันไม่ใช่กันท่าแล้วนะ หมวย มันห่วงแล้วล่ะ หลังออกจากยิมการเดินข้างพีทแบบหมดแรงมือถือขึ้นข้อความจากเพื่อนว่า หมวยนี่กันท่าเหมือนแฟนเลยว่ะ การแอบยิ้มก่อนเหลือบมองพีทที่ยังไม่พูดอะไร พีท หมวย เสียงขรึมดังขึ้นการสะดุ้ง หันไปมองทันทีพีทยื่นผ้าเย็นมาให้ หน้าหมวยแดงอีกแล้ว ให้ทายไม่ใช่ เพราะเล่นเวทแน่นอน การรับมาแล้วหันหนี หมวย ร้อนเฉยๆค่ะ พีทหัวเราะเบาๆ เดินตามหลังเธอไปอย่างอารมณ์ดี แล้วคิดในใจว่า ยิ่งหมวยกันท่าแบบนี้ ยิ่งอยากกันหมวยไว้กับฉันคนเดียวจริงๆ บทที่สิบเอ็ด ดินเนอร์สารภาพรัก และแหวนที่สวยที่สุดในโลก พีทนั่งเงียบอยู่หลังพวงมาลัย รถคันหรูเคลื่อนตัวไปตามเส้นทางใจกลาง เมืองยามค่ำคืน ไฟจากตึกสูงสะท้อนแสงผ่านกระจกรถ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเขาเต้นแรง คือคนข้างๆ การนั่งอยู่ที่เบาะข้างมือเล็ก วางบนตักอย่างประหม่า เธอไม่รู้ว่าเขาพาเธอจะไปไหน แต่อีกใจก็อยากอยู่ในโมเมนต์นี้ให้นานที่สุด พีทจะพาหมวยไปไหนเหรอคะ เธอถามเสียงเบาพีทหันมายิ้มน้อยๆ ดินเนอร์ มื้อพิเศษที่ฉันอยากให้หมวยจำไปตลอดชีวิต ร้านอาหารสุดหรูบนดาดฟ้า ตึกสูงระฟ้ามองเห็นวิวเมืองทั้งหมดในยามค่ำคืน แสงไฟระยิบระยับและเสียงดนตรีเบาๆ จากวงดนตรีแจ๊สทำให้บรรยากาศอบอุ่นอย่างประหลาด การนั่งประหม่าตรงข้ามพีทเธอไม่เคยอยู่ในสถานที่หรูขนาดนี้มาก่อน มือที่จับช้อนส้อมแทบสั่น แต่พีทกลับนั่งนิ่งมองเธอด้วยสายตาลึกซึ้งกว่าทุกวัน หมวย การชะงักเงยหน้าก่อนจะเจอสายตาคู่นั้นของพีทตรงๆ ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้อีกแล้ว เสียงพีทนุ่มลึก ฉันไม่อยากให้เราต้องแกล้งเป็นอะไรอีกต่อไป การเบิกตาโพลงหัวใจเธอเต้นแรงแทบระเบิด เพราะว่าฉันรักหมวย พีทพูดตรงๆไม่หลบสายตาเธอ แม้แต่นิด ไม่ใช่แค่ชอบไม่ใช่แค่โล่กำบัง แต่รักจริงๆ การนิ่งไปเหมือนสมองหยุดประมวลผล เธออ้าปากจะพูดแต่ไม่มีเสียง มีแค่น้ำตาที่ค่อยๆไหลลงอาบแก้ม หมวยก็ชอบคุณพีทมากๆเลยค่ะ เสียงเธอสั่นเครือมือเล็กยกขึ้นเช็ดน้ำตาอย่างเขิน อาย หนูไม่ได้แค่ทำหน้าที่หนูไม่ได้ แค่กันท่า แต่หนูมองคุณพีทมาตลอด และหนูก็ตกหลุมรักคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เลยค่ะ ฮึก พีทลุกจากที่นั่งเดินมาใกล้แล้วกอดเธอเบาๆ ไม่ต้องร้องนะหมวย เพราะต่อจากนี้ ฉันจะดูแลหมวยทุกอย่างไม่ใช่ เพราะหน้าที่ไม่ใช่ เพราะบอดี้การ์ด แต่เพราะหมวยคือหัวใจของฉัน หลังดินเนอร์จบลง พีทไม่ปล่อยมือการเลยสักวินาที เขาพาเธอขึ้นรถก่อนพาไปที่ร้านเครื่องเพชรระดับโลก เธอตกใจสุดขีดเมื่อพีทบอกว่า เลือกเลยหมวย แหวนสร้อยรถ หรืออะไรก็ได้ที่หมวยชอบ ฉันจะให้ทุกอย่าง เพราะหมวยคือคนที่ฉันรัก การหน้าแดง หัวใจเต้นแรงเธอจับมือเขาแน่น หนูไม่อยากได้ของแพงๆหรอกค่ะ หนูแค่อยากอยู่ข้างคุณพีท พีทยิ้มอบอุ่น แล้วสวมแหวนเพชรเม็ดสวยลงบนนิ้วเรียวของเธอ งั้นให้แหวนวงนี้แทนใจฉัน และเป็นเครื่องหมายว่า หมวยเป็นของฉันแล้วนะ น้ำตาเธอไหลอีกรอบ แต่ครั้งนี้ เป็นน้ำตาแห่งความสุขที่สุดในชีวิต และหัวใจของบอดี้การ์ดยายหมวย ก็ไม่เป็นแค่โล่อีกต่อไป บทที่สิบสอง ว่าที่ลูกเขยหมื่นล้านหนึ่งสัปดาห์ หลังจากพีทสารภาพรัก และสวมแหวนเพชรให้ยายหมวย โลกของการก็เปลี่ยนไปเหมือนฝัน แต่เธอก็ยังไม่วางใจนัก เพราะแม่ของเธอ เจ๊เหมียว คือหญิงเหล็กแห่งวงการตลาดสด ผู้อุปการะลูกสาวด้วยหัวใจรัก และไม้เรียว พีทรู้ดีว่าถึงจะเป็นเจ้าของธุรกิจหมื่นล้าน แต่ถ้าอยากได้หัวใจของหมวยแบบเต็มร้อย เขาต้องผ่านด่านว่าที่แม่ยาย ให้ได้ก่อนบ่ายวันเสาร์นะ บ้านไม้สองชั้นแสนอบอุ่นในชุมชนเล็กๆพีในเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวสะอาดสะอ้านกับกางเกงผ้าสีเบจดูเรียบง่ายถือถุงของฝากเต็มมือเดินเข้าประตูบ้านหมวยอย่างสุภาพเรียบร้อย การเดินตามหลังมาตัวลีบ ตื่นเต้นยิ่งกว่าตอนรับบรีฟงานฟรีแลนซ์คุณพีทมั่นใจนะว่าจะรอดหมวยไม่เชื่อใจฉันเหรอ เขายิ้มกว้างแค่แม่หมวยเห็นหน้าฉันก็ต้องปลื้มแล้วแน่นอนยังไม่ทันขาดคำเสียงเข้มๆของเจ๊เหมียวก็ดังขึ้นจากในบ้านใครจะมาขอปลื้มกับคนหน้าตาดีอย่างเดียวล่ะย่า พีทถึงกับสะดุ้งการยิ้มแย่ๆก่อนจะดึงแขนเขาเข้าไปในบ้านภายในบ้านมีกลิ่นหอมของต้มยำปลาทูคลุ้งไปทั่ว เจเหมียวนั่งขัดสมาธิอยู่กลางบ้านในมือถือไม้พายยาวจนน่ากลัวพียกมือไหว้สวยเป๊ะสวัสดีครับคุณแม่ผมชื่อพีทครับวันนี้ตั้งใจมาขออนุญาตสู่ขอหมวยครับ เจ๊เหมียวเลิกคิ้วมองตั้งแต่หัวจรดเท้ามาขอหมวย แล้วคิดว่าตัวเองดีพอเหรอผมอาจไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบแต่ผมจริงใจและรักหมวยมากครับผมตั้งใจจะดูแลหมวยไปตลอดชีวิตเจ๊เหมียวหยีตามองก่อนเอื้อมมือไปหยิบกล่องเล็กๆบนโต๊ะแล้วรู้ไหมหมวยน่ะมีค่าสำหรับแม่แค่ไหน ถ้าคิดจะดูแลลูกแม่พีทยืนตัวตรงเตรียมใจโดนทดสอบแต่กล่องในมือแม่หมวยกลับเปิดออกข้างในเป็นภาพถ่ายของหมวยตอนเด็กๆที่ใส่ชุดแมวพร้อมหน้าตาฟันหล่อสุดน่ารักถ้ารับได้กับความโป๊ะแบบนี้ก็ถือว่าผ่าน พีทหลุดหัวเราะก่อนจะพยักหน้าแรงผมรับได้ทุกเวอร์ชั่นของหมวยครับ เจเหมียวยิ้มมุมปากอย่างพอใจก่อนจะพูดเรียบเรียบ งั้นก็ฝากดูแลลูกสาวแม่ดีๆด้วยละกันอย่าทำให้หมวยร้องไห้ถ้าไม่อยากโดนไม้พายของแม่ พีทรีบยกมือไหว้ยิ้มแป้นรับทราบครับคุณแม่การที่แอบมองอยู่มุมห้องยิ้มทั้งน้ำตาในที่สุด ความรักที่เริ่มต้นจากบอดี้การ์ดยายหมวยก็กำลังจะเปลี่ยนเป็นว่าที่ภรรยาของเจ้าของธุรกิจหมื่นล้าน หัวใจของทั้งคู่เต้นแรงและก้าวเข้าสู่บทใหม่ด้วยกันอย่างสวยงามที่สุดจบหรืออาจมีตอนต่อไป